แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จันทร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาอัปเดตเงินช่วยเหลือน้ำท่วม โอนเงินเยียวยาน้ำท่วม ห้าพัน ถึง เก้าพัน บาท เงินน้ำท่วมเข้าแล้ววันนี้นะคะ มาเช็คกันว่าจังหวัดไหนที่จะได้รับโอนในวันนี้และวันพรุ่งนี้ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.กระทรวงมหาดไทยรายงานความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยชุดแรก ภายในวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมานะคะ ธนาคารออมสินโอนจ่ายเงินน้ำท่วมให้แก่ผู้ประสบภัยแล้ว สิบ ครั้ง สี่แสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือน เป็นเงิน สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด ล้านห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ โดยโอนจ่ายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ด มกราคม และวันที่ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า กุมภาพันธ์นะคะ และโอนจ่ายเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ประสบภัยครั้งที่ สิบเอ็ด โดยปภ.ได้ส่งบัญชีรายชื่อครัวเรือนและผู้ประสบภัยในพื้นที่ สาม จังหวัดนะคะ ได้แก่เชียงใหม่ นครราชสีมา และศรีสะเกษ โดยธนาคารออมสินจ่ายเงินจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือน จำนวนเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ซึ่งจะโอนจ่ายในวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ และครั้งต่อไปครั้งที่ สิบสอง นะคะ ปภ.ได้ส่งบัญชีรายชื่อครัวเรือนผู้ประสบภัยในพื้นที่ สิบห้า จังหวัด ได้แก่สตูล ร้อยเอ็ด สุโขทัย มหาสารคาม ราชบุรี สิงห์บุรี อุบลราชธานี ฉะเชิงเทรา ตรัง บุรีรัมย์ ลำพูน เพชรบูรณ์ น่าน ระนอง และลพบุรี โดยธนาคารออมสินจะจ่ายเงินจำนวน สองหมื่นสองพันหกร้อยสิบหก ครัวเรือน หนึ่งร้อยสามสิบล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ โดยจะโอนจ่ายในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ขอให้ผู้ประสบภัยที่ได้ยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือนะคะ ตรวจสอบบัญชีธนาคารของตนเองว่ามีการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนแล้วหรือไม่ หากยังไม่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ขอให้รีบดำเนินการโดยด่วนนะคะ เพื่อให้การจ่ายเงินเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะคะ ใครที่ยังไม่ผูกก็รีบไปผูกซะ การรับเงินก็จะใช้เวลายืดออกไปอีกนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งจะไปผูกนะคะ ได้รับเงินแน่นอน แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะโดยเงินช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมนะคะ ได้กันคนละเท่าไหร่ ครัวเรือนละ ห้าพัน บาทนะคะ จำนวน แปดพันสามร้อยแปดสิบ ครัวเรือน จำนวน สี่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาท ครัวเรือนละ เจ็ดพัน บาท จำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน จำนวน สามสิบสามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาท ครัวเรือนละ เก้าพัน บาท จำนวน สองหมื่นหกพันสามร้อยแปด ครัวเรือน จำนวน สองร้อยสามสิบหกล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท และสำหรับผู้ประสบอุทกภัยที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สอบถามข้อมูลได้ที่กองช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หก สาม เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง สิบสาม กุมภาพันธ์ เช็คเงินช่วยเหลือน้ำท่วมนะคะ โอนแล้ววันนี้เงินเยียวยาน้ำท่วมรับสูงสุด ห้าพัน ถึง เก้าพัน บาท เช็ครายละเอียดว่าวันนี้มีโอนจังหวัดไหนบ้างนะคะ